อยู่ครับอยู่ ตัวเล็กครับตัวนี้ เตะครับ แก้คัน สีเหลืองครับตัวนี้ เต็มๆครับกัดโดนตัวเบ็ดเลยนะครับตัวนี้ ไม่ต้องส่งเลยครับโดนตัวเบ็ดเลย ถ้าโดนตัวเบ็ด สังเกตง่ายๆนะครับ ปลามันจะวิ่ง สายมันจะไม่หยุดครับก็คือถ้าโดนตัวเบ็ดปุ๊บเนี่ยปลาก็จะกระชาก ไปเลย เราสามารถงัดได้เลยครับ ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้ากัดแล้ว มันหยุดนะครับนั่นแหละครับมันอม เราส่งสายได้ครับแบบนั้นแต่ถ้ากัดปุ๊บ ปลากระชากสายไปเลยเงี้ยเราสวนเลยครับ โอกาสได้ตัวมีครับ ไม่ต้องส่งครับตัวนี้ ยอดครับ